ที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ รู้แล้วก็คือ กิเลส โลภ โกรธ หลง ตัณหาความทะเยอทะยานอยาก อยากอย่างไม่มีขอบเขต ทำให้จิตใจของพวกเราขุ่นมัว เศร้าหมอง การหลีก การระงับ การดับ ส่วนที่มันเป็นเหตุแห่งทุกข์ ท่านจึงสอนให้เรานึกถึงศีล นึกถึงธรรม นึกถึงสิ่งที่มันเกิดทุกข์เกิดโทษ สิ่งไหนที่มันเกิดทุกข์เกิดโทษ มันเป็นโทษนั้น เมื่อนึกแล้ว รู้แล้ว ต้องเว้น ต้องละ ต้องเลิกในสิ่งเหล่านั้น สำรวมอย่าให้มันเกิดขึ้นอีก อย่าให้มันมีมากระทบกระเทือนจิตใจของเรา ก็ได้ชื่อว่า เรามีเกราะป้องกันทั้งส่วนหยาบ เราก็อาศัยความเป็นศีลเป็นธรรมนี่แหละ เป็นกำแพงกั้น สิ่งที่เป็นทุกข์เป็นโทษไม่ให้เกิดขึ้นกับกาย วาจา และจิตใจของเรา ใจไม่ตั้ง สติไม่ตั้ง เมื่อใจไม่ตั้ง สติไม่ตั้ง มันก็เป็นเครื่องมือของกิเลสตัณหา โมหะ ความหลง อวิชชา ความไม่รู้ ถ้าได้ดั่งใจมัน มันก็พอใจ ไม่ได้ดั่งใจมัน มันก็เกิดอารมณ์ โทสะ โมหะขึ้นมา มันเลยเป็นบ่อเกิดของความชั่ว ถ้าเผื่อพวกเรามองเห็นความทุกข์ของใจ พิจารณาความทุกข์ของใจ ที่มันเกิดจากอำนาจของกิเลสตัณหาฝ่ายชั่ว เป็นบาป เป็นกรรมนั้น มองเห็นด้วยสติ มองเห็นด้วยปัญญาอันชอบ มันจะเกิดความสลดสังเวช มีความเบื่อหน่ายในทุกข์ที่เกิดขึ้น เรียนรู้คุณธรรม คือสติธรรม ถ้าเผลอตรงนี้แล้ว มันจะเกิดถีนมิทธะ ง่วงเหงาหาวนอนขึ้นมา เหม่อ เซ่อซึม ไม่รู้เรื่องรู้ราว อันนี้ก็ใช้ไม่ได้ หากเรามีสติรู้ทัน เหมือนอย่างที่ว่า ของสกปรกมันอยู่ในมือของเรา แล้วเราจะถือมันไว้ทำไมล่ะ สัญชาตญาณมันก็ทิ้งเลย แล้วก็ว่าความโกรธนั้นมันเป็นของไม่ดี มันก็ฝึก มันก็ละทิ้ง ละทิ้งไปเรื่อยๆ อย่าเก็บเอาไว้ เราจะทำบุญ หรือว่ารักษาศีล งดเว้นจากการทำชั่ว หรือมานั่งสมาธิให้เป็นบุญ หรือว่าฟังเทศน์ฟังธรรมเพื่อเป็นบุญ กุศลเจตนาตรงนี้ มันจะเปิดประตูใจ ผลของบุญอันนั้นจะเข้าสู่ใจ ใจจะกลายเป็นตู้เซฟเก็บไว้ เพราะใจมันไม่ตายนะ